สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคัด ตัวคอระฆังนะคะ คอระฆัง ทอธง และก็รอเรือนะคะ อ่า เด็กๆ เรามาเริ่มคัดเลยค่ะ คัดตามรอยจุดนะคะ คอระฆังนะคะ คอระฆังนี่หัวจะหยักนะคะ หัว หัวจะเป็นหัวสองชั้นนะคะ ชั้นที่หนึ่ง อ่า ม้วนหัวครั้งที่หนึ่ง ไปตามหมายเลขสอง แล้วก็หยัก แล้วก็หยักนะคะ ต่อไปก็ลากลง แล้วก็ม้วน แล้วก็ลากขึ้นเป็นเส้นตรงนะคะ ต่อไปตัวทอธง ทอธงนะคะ เป็นพยัญชนะที่ไม่มีหัวตัวอักษรนะคะ เราจะใช้ดินสอจิ้มไปที่ประมาณกึ่งกลางบรรทัดนะคะ แล้วก็ลากลงตามหมายเลขหนึ่ง แล้วก็ไปทางขวา แล้วก็ลากขึ้น แล้วก็โค้งนะคะ อ่า นี่คือทอธง ต่อไปรอเรือ หัวจะวนไปทางซ้ายนะคะ อ่า จิ้มค่ะ แล้ววนไปทางซ้าย โค้งมาแล้วก็ลากขึ้นตรงๆ โค้งนะคะ นี่คือรอเรือ อ่า เด็กๆ คัดกันเลยค่ะ อ่า เรามาเริ่มคัดคอระฆัง หรือตัวคอนั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆต้องใช้สมาธินะคะ ในการคัดทับจุดนะคะ จะได้ไม่ออกนอกจุดนะคะ จะได้สวยงาม อะไรไม่ได้ คุณครูคัด อ่าเดี๋ยวตัวนี้ ลบนิดนึงนะคะไม่ตามไม่ตรงเส้นนะคะ บรรทัดที่หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเรามาคัดบรรทัดที่สองนะคะ ตัวคอระฆัง เรียบร้อยนะคะคอระฆัง ต่อไปเรามาคัด พยัญชนะที่ ไม่มีหัวนะคะก็คือตัวทอทงนั่นเองนะคะ คัดกันเลยค่ะ เด็กๆจิ้มไปที่ จุดตัวข้างบนก่อนนะคะแล้วก็ลากลงนะคะลากไปทางขวาแล้วก็ลากขึ้น แล้วก็โค้งนะคะนี่คือทอธง ลากลงลากไปทางขวาลากขึ้นนะคะ อย่าให้เลยบรรทัดนะคะ และเด็กๆคัดแล้ว ให้สังเกตดูด้วยนะคะแล้วคัดให้เต็มบรรทัด แต่อย่าให้เลยบรรทัดนะคะ มันจะมีเส้นหนาๆอยู่เส้นบนกับเส้นล่างเด็กๆคัดให้เต็มนะคะ ลากมาถึงเส้นข้างล่างนะคะ แล้วก็ลากขึ้นแล้วเราก็ไปโค้งที่เส้นข้างบน นะคะ ลากลงลากไปทางขวานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทอธงสวยงามตามจุดนะคะ ต่อไปลากลงไปทางขวา นะคะ อย่าให้เลยบรรทัดนะคะ แล้วก็คัดให้เต็มบรรทัดด้วยนะคะ ตามจุด นะคะ อย่าเลอะ อย่าเลยออกไปนอกจุด ค่อยๆลากนะคะ บรรทัดที่หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ บรรทัดที่สองเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเรามาคัดบรรทัดที่ สามนะคะ คือตัวรอเรือ รอเรือหัวจะอยู่ข้างล่างนะคะ วนไปทางขวานะคะ หัวกลมนะคะ ลากขึ้น รอเรือ นี่ค่ะ บรรทัดต่อไปเลยค่ะ แก้ไขนิดนึงนะคะ สวยงามค่ะ ตามจุดนะคะ ไม่เลยไม่เลยบรรทัดนะคะ แล้วก็คัดให้เต็มบรรทัดพอดีเลยนะคะ ต่อไป คอระฆัง อ่านว่าคอ ทอทง ก็อ่านว่าทอ รอเรือ ก็อ่านว่ารอ บรรทัดนี้ บรรทัดนี้จะมีแต่หัวนะคะ หัวพยัญชนะนะคะ นะคะ อ่ะเด็กๆมาคัดกันเลยค่ะ เราจะเริ่มคอระฆังจะเริ่มที่หัวก่อนนะคะ หัวกลมๆ อยากสองทีแล้วก็ลากลงมาค่ะ แล้วก็มาโค้ง แล้วก็ลากขึ้นนี่นะคะ ครูลบนิดหนึ่งครูเบี้ยวนิดหนึ่งค่ะ เอาใหม่นะคะ ต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะคะที่ไม่มีหัว พยัญชนะไม่มีหัวก็คือตัวทอทงนะคะ เราจะจิ้มตรงกึ่งกลางบรรทัดค่อนไปข้างบนนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ลากลงมาค่ะ ให้เต็มบรรทัดเลย แล้วก็ลากไปทางขวานะคะ นิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นข้างบน ลากขึ้นข้างบน แล้วก็ไปโค้งเอาใหม่นะคะ เอาใหม่ค่ะลากลง ลากไปทางขวา ลากขึ้นตรงๆเบี้ยวอีกแล้วเอาใหม่นะคะนะคะ ทอทงนะคะ ต่อไปรอเรือ หัวอยู่ข้างล่างนะคะ ม้วนไปทางซ้าย แล้วก็ลากขึ้นตรงๆ แล้วก็ไปโค้ง หัวกลมลากขึ้นตรงๆโค้งข้างบนนะคะ ไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวครูแก้นิดนึงนะคะ ไม่ติด นะคะ ไม่สวยนะคะขอแก้ใหม่นิดนึงค่ะ อ่าเรียบร้อยนะคะรอเรือ บรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายเด็กๆคัดตามรอยเลยนะคะ คัดตามรอย สามตัวคอระฆัง ทอธง รอเรือ อ่าสวยงามค่ะ ตามจุดสวยงามนะคะแล้วก็เต็มบรรทัดนะคะ ต่อไปเรามาคัด ต่อเลยนะคะคัดต่อเองเลยนะคะเขามีแต่หัวให้ อ่าเริ่มเลย นะคะ ตัวนี้ไม่มีหัวก็คือตัวทอธงนะคะ ค่ะ ต่อไปหัวอยู่ข้างล่างก็คือรอ เรือ นะคะ แค่นิดหนึ่งค่ะ สวยงามแล้วค่ะ เด็กๆคัดเสร็จแล้ว เด็กๆลองสำรวจดูผลงานตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า มีตัวไหนบรรทัดไหน ที่ไม่เต็มบรรทัดนะคะ หรือบางตัวเลยเลยบรรทัดไปนะคะ สำรวจดูนะคะแต่ละบรรทัดแต่ละบรรทัดนะคะว่าสวยงามหรือยังเต็มบรรทัดไหมคะนะคะดูนะคะ อ่า อ่า ดูซิสวยงามหรือยัง เรียบร้อยไหมนะคะ ตัวไหนไม่เต็มบรรทัด คัดให้เต็มบรรทัดนะคะ เราจะลากจากเส้นสี สี สีออกเข้มๆหน่อยข้างบน มาหาข้างล่างให้เต็มเลยนะคะ อ่า พอสำรวจแล้ว สวยงามทุกตัวแล้วนะคะ เป็นอันว่าแบบฝึกหัดชุดนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับคุณครูก็สวัสดีนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในหน้าต่อไปนะคะ คือหน้าที่แปดนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ